มีผู้ชายด้วย
เรามาหาโปเกมอนกันเถอะ
ได้ยังแกโปเกมอนอ่ะ
โอ๊ย
อีเจได้เสร็จแล้ว แกท่องศัพท์กันเถอะ
เออใช่ปะท่อง
เนี่ยเดี๋ยว
แกได้บทการ์ตูนหรือยัง
ท่องแล้วไงเดี๋ยวจะไปมาสเตอร์อ่ะ
ไม่ได้เลย
เฮ้ยพวกแกท่องศัพท์กันเถอะ
ท่องใหม่อ่ะ
อ้าว ก็อาจารย์นัดให้ไปท่องก่อนวันที่23ไม่งั้นจะไม่มีสิทธิ์สอบ
อุ้ย วันที่ 20ค่อยไปห้องก็ได้แค่8บทเอง
โอ้โหแปดบทมึงจะทันไหมเนี่ย
20
ใช่
ทานทานทาน
แน่ใจ
แน่แน่แน่
จิ๊บ
จิ๊บ
แกก็มัวแต่ถ่ายรูปอ่ะเมื่อไหร่แกจะได้คำศัพท์แกจะไปได้
แต่เสื้อผ้าสวยนะ
ถ่ายรูปกันเร็วฉันถ่ายรูปอยู่
แกจะสั่งเสื้อผ้าแกจะมาใส่ตอนไหน
เบส
เอาเสาร์อาทิตย์
ท่องศัพท์
แกสั่งเสื้อผ้าไปสอบหรือไงคะ
หน้าค่ะเพื่อน
ใช่เออ
โอ้ยเสื้อผ้าสวยจะตาย
เออ เราไม่ว่างเราถ่ายรูปอยู่
ก็ไปท่องแป๊บเดียว
ใช่ก็ไปท่องแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเองเนี่ยแค่20คำเองคำศัพท์
หูตั้ง20
ก็เอาก็ไหนบอกตั้ง20แต่ทำไมบอก8บทนิดเดียวเอง
โอ้ยวันนั้นเดี๋ยวก็ได้แหละเวลามันกระชั้นชิด
นี่ไปท่องไหม
เออพวกแกไปท่องคำศัพท์กับเขาไหม
โอเคไปท่องคำศัพท์ไหม
ปะ
ไป
ไปแล้วนะ
บาย
ตามใจแล้วกัน
เออพวกแกบ๊ายบาย
บาย บาย สวยนะ ฮัลโหลก้อย เนี่ยชุดที่สั่งไปในไอจีอ่ะ เออแกจะเอาตังค์ให้ตอนไหนอ่ะ ฉันสั่งไปแล้วนะโอนตังไปแล้วด้วย เออรีบเอามาให้นะแกไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว โทรขอมามีใหม่ดีกว่า บายค่ะเพื่อน
นี่แกส่งศัพท์หรือยังอ่ะ วันนี้ครบกำหนดแล้วนะวันนี้วันที่23แล้วนะ
ยังไม่ส่งเลยอ่ะแก จะได้สอบปะวะ
แก อาจารย์บอกว่าจะไม่มีสิทธิ์สอบนะกี้
ตายแล้ว อุ้ยทำไงอ่ะ
แล้วตอนนี้มันก็เย็นแล้วด้วยแกคิดดูคณะทางคณะอาจารย์ก็คงกลับหมดแล้วอ่ะ
ส่งพรุ่งนี้ทันไหมวะ
ไม่รู้อ่ะแก นี่แหละแกมัวแต่เล่นโทรศัพท์สังคมก้มหน้า
อะไรฉันยังไม่ได้เล่นเลย
ไม่เล่นอะไรเนี่ย
นี่เนี่ยนำมาลุม
แกอย่ามาเถียงฉันกี้
ฉันไม่ได้ พรุ่งนี้ค่อยส่งก็ได้หรอกมั้งแกอาจารย์ไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก
เออเออแล้วแต่แกก็ได้ แต่ฉันอะส่งแล้วเพื่อนๆส่งหมดแล้ว
เดี๋ยวฉันคนเดียวใช่ไหม
ใช่
เออเดี๋ยวไปดูดีกว่าไปดูเผื่ออาจารย์ยังอยู่อ่ะโอเค
ไปจะได้ไปเป็นเพื่อน
สวัสดีครับวันนี้ผม จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ สังคมก้มหน้านะครับว่า มีความคิดเห็นเกี่ยวกับด้านนี้อย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะสำหรับตัวยิมนะคะยิมมีความคิดเห็นว่า สังคมก้มหน้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้กำลังเดินหรือว่ากำลังทำอะไรที่แบบไอ้นี่อยู่อะมันก็ ถือว่าก็โอเคนะคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกโซเชียลอ่ะเพราะว่ามันเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สำหรับพี่นะคะพี่ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่า เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะถ้ามันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนพี่ว่าก็ไม่มีปัญหานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรา อย่างตอนเนี้ยโปเกมอนกำลังมาแรงอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเดินไปโดยที่ไม่มองใครหรือเดินไปโดยที่ตัวเองไม่ระวังตัวเองอย่างเงี้ยค่ะภัยมันก็จะเกิดกับตัวเองแล้วก็เกิดจากคนรอบข้างด้วยเพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปค่ะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ยังไง
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาสัมภาษณ์นะครับผม นักศึกษาตัวอย่างของเรานะครับผมอยากทราบว่านักศึกษามีความเห็นยังไงกับนักศึกษาที่ติดโซเชียลมากเกินไปครับ
ครับสำหรับนักศึกษาที่ติด social มากเกินไปนะครับผมก็คิดว่า อย่างหนึ่งมันก็เป็นการดีแล้วก็มีทั้งข้อดีข้อเสียครับอย่างหนึ่งคือเราได้อัปเดตข่าวสารตลอดเวลาและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะ ส่งผลเสียสำหรับการเรียนซึ่งเราจะติดมากเกินไปครับซึ่งถ้าจะติดก็ขอให้อยู่ในขอบเขต ที่พอประมาณนะครับ
ครับผม
ก็สำหรับผมนะครับก็จะมองว่า ความสัมพันธ์ของเพื่อนก็จะลดลงนะครับแล้วก็ ไปสนใจแต่โซเชียลหรือว่า เฟซบุ๊ก LINE อะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์มันก็จะส่งผลไปถึงเรื่องของ อาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่างๆเดี๋ยวนี้มีอาชญากรรมที่เรามองเห็นไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมทั้ง การทำร้ายร่างกายนะครับ สิ่งนี้มันเกิดขึ้นยังไง มันเกิดขึ้นจาก เมื่อเราเปิดช่องทางอันตรายมากขึ้น เช่น มีนักศึกษาผู้หญิงที่เข้า เดินเดินไปในที่เปลี่ยว แล้วก็ก้มหน้าเล่นไปด้วย โดยที่ไม่ทันระวังอะไรเลย มันก็จะเกิดอันตรายต่อตัวเองได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียที่ หนักพอสมควรนะครับ แล้วก็สำหรับข้อดีของมันอย่างที่เฮงบอกแล้วก็คือ มันจะทำให้เราทราบข่าวสาร ต่างๆรอบโลกเลยนะครับ เพื่อที่จะมาเป็นวิทยาทานความรู้ต่างๆให้กับเรา ครับ อันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียของโซเชียล
ขอบคุณมากครับ
อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับนักศึกษาที่ติดโซเชียลเน็ตเวิร์กมากเกินไปคะ เช่น ไลน์ หรือเฟซบุ๊กค่ะ
ความคิดเห็นของครูก็คือว่า ถ้าติดมากเกินไปมันต้องไม่ดีแน่ๆถูกไหมคะ เพราะว่ามันจะเกิดผลเสียกับพวกเราเอง คนที่ติดโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะ Facebook หรือ LINE หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันทำให้เราค่อนข้างจะต้องไปหมกมุ่นกับมัน เช่นว่าการเรียน ขณะที่เรียนหนังสือเนี่ยเสียแน่ๆนะคะ ก็จะขาดการเรียนก็จะไม่ดีสมาธิไม่ดี เพราะว่า หนูจะต้องคอยดูมันมีสัญญาณอะไรเข้ามาไหมอย่างเช่นไลน์เงี้ย มันก็จะมีเสียงเข้ามา ถ้าเราไม่ปิดเสียงนะคะ มีรูปภาพเข้ามา มันทำให้ขณะเรียนหนังสือเนี่ยทำให้เราเนี่ย ไปมุ่งที่จะดู แล้วก็เสียสมาธิเรียนก็ไม่ดีจำไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ไม่ได้จดนะคะ สิ่งที่อาจารย์เลคเชอร์ไป นอกจากนั้นก็ครูว่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เสียก็คือบุคลิกภาพ เสียแน่ๆ เพราะว่านั่งอยู่เนี่ยแทนที่จะมองอะไรหรือนั่งดีๆ ตาเราก็จะต้องก้ม ถูกไหมคะ ก้มมองมองโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เดี๋ยวก็มองเดี๋ยวก็มองหรือไม่ก็จะก้มมองตลอดเวลา เหมือนที่เขาบอกตอนนี้ว่าเป็น เราอยู่ในสังคมก้มหน้า มองแต่ไอ้ที่มันคนเขาจะติดต่ออะไรเข้ามา เพื่อนจะส่งอะไรเข้ามา ก็เลยทำให้เกิดผลเสียต่อมาก็คือสัมพันธภาพกับคนอื่น แทนที่จะคุยกับเพื่อนสนุกสนานเฮฮากลายเป็นเราก็พอว่างแล้วก็ก้มหน้าและเปิดกัน นั่งกันอยู่เนี่ยครูเคยเห็นรูปที่เขาส่งกันมา อยู่ด้วยกันนัดกันคุยนัดกันมาทานข้าว แต่ปรากฏว่าทานข้าวเสร็จทุกคนนั่งก้มหน้า เปิดไลน์ดูรูปอย่างเงี้ยมันก็เลยดูคนมองมาจากข้างนอกมันไม่สวยเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนก็จะก้มหน้าก้มตา ไม่สนใจกันและกัน แทนที่จะสบตาหน้าตากำลังน่ารักสวยๆก็เลยไม่ได้เห็น อันนี้ก็เป็นความคิดเห็น